ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับทุกคนวันนี้ เราก็มาเล่นเล่นอืมแต่ที่ว่า Minecraft ดีไหม อืม เป็น Minecraft เอาง่ายๆเป็น Minecraft แบบสมจริงแต่ไม่ใช่ Minecraft จริงนั่นเองแต่ก็เล่นได้นะแล้วก็เป็นโหมด นี่เป็นโหมด Creative ด้วย เอาเป็นระดับ Hard นะ เข้าเกม รอมันโหลดตรงนี้แป๊บนึงนะ โอ้คลิปโฆษณาเออ กดผิดด้วย อ่ะ เอ้าอ๋อ อ๋อนี่มันเกมนี้ ให้เกตเอ้า อ่ะผม เดี๋ยวผมเอาอันอันนี้เก็บก็ได้ มีเสียงด้วย ไม่มีเสียงเสียงไหมครับแท้ที่เป็นครับแท้ อ่ะไม่เหมือนอืม แต่ไม่ใช่ไมค์ครับแท้แล้วก็แค่ วันนี้ก็จะไปทำการ ทำท่อนอ่าวันนี้ ก็น่า เอ๊ะฮะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว จะบอกว่าให้เราเอาอันนี้มา หรือว่าอันนี้มา เราดีกว่า เก็บ สี่บอสโพไซดอน ไปได้ไปได้ไปได้เอ้ย มาก็ไม่ได้อ๋อหรือว่าต้องเป็นอันนี้ ดีดี ไม่ได้อะ เมื่อกี้พี่ไปลงมอดมา เห็นไหมมันใส่ไม้ตัดมาได้ นี่นี่นี่ นี่ตัดมา โอ้เป็นพูกเลย อืม ต้นไม้ด้วยทุกคน มา stick เดี๋ยวผมมีคำถาม กระถามาเสกให้ดูนะ ให้อืม summon summon เอา เกิดอะไรวะ เฮ้ย อ่ะ summon อืมเอาตื้อ อ่าทุกคน summon ไม่ได้กันก็ต้อง อืม อันไหนดีวะ เอาอย่างไหนดีมันเป็น ให้น้อยไหมอ่ะ อันนี้ทุกคน โอ้ เต็มคือ เออ อืม อืม อ่ะเอาอย่างนี้เนี่ย เอาฮะ ครับ ครับ บอล สปาว เอา คอม แมน ซี แป๊บหนึ่งนะ ทุกคนไปหาข้อมูลไปแป๊บ ระหว่างนี้ ก็อย่าคิดไปแป๊บนึง บ๊ายบาย โอเคทุกคนเสร็จแล้วไปแล้วเจอ